ไม่ใช่ว่าสุ่มไปสุ่มมาอยู่กันสามคนแล้วป้องอยู่คนเดียวนะ
โอ้ย
ปองทีเวิร์ก
ทีมเวิร์กไม่เข้า
แม่งก็เกือบเข้าโกตัวเองแล้วอ่ะ
ว่างเออ
เฮ้ย พลังหมดก่อน
เออ เออ เออ
เออ เออ
ไอ้
อีกคนหนึ่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเต้นอย่างเดียว
ไอ้เป็นไอ้ เออ
ยังเต้นอยู่เลยนะ ขนาดนี้ยังก็ยังเต้นอยู่ดี
เออ
เฮ้ย
เนี่ยเงิน
เอ็งไปเอ็งไปเฝ้าโกเลยออฟ
กิน อะไรที
ไม่มันจะกลายเป็นลูกปั่นตรงนั้นอ่ะ
ไม่มี
อืม
ไม่
อืม
เออ
โปรทีมนี้ไงวะ
ไอ้เหี้ยแซน
แซนมาจากไหนวะ
ติดไอ้เหี้ยื
อ ม อ่ะ
ไม่ เตะได้
การโกกัน เอ้ยเชี่ย
อืม
เดี๋ยวไม่โดน
เออ
ยังไม่จบยังไม่จบยังเตะได้อยู่
ออฟเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอว่าง อืม
เตะเข้ามาให้ได้แล้วเสมอให้ได้
ทีมเวิร์กกำลังของทีมเวิร์กไม่
ทีมเวิร์คคาคาชิเคยสอนไว้ โอ้
โอ้ใครชนะวะ
กับออฟ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่วานวานกับออฟชนะ
เออ เออ เอวอะ
อยู่ผมอยู่ฝั่งซ้าย
เออ
เย้
มาซ้ำรอย
ไม่น่าอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ
เอ้ยเอ้ย ถ้าถ้าอยู่คนเดียวห้ามห้ามมาเกินครึ่งสนาม ถ้าสมมติมีใครอยู่คนเดียวห้ามมาเกินครึ่งสนามไม่งั้นเอาเปรียบ อย่างนี้แหละ
ไอ้ออฟ
โอ้ย
ไอ้อ้อ
<laughs> เกือบแล้ว
เออดิอ้อ
ดีนะว่าเตะตรงพอดี
แล้วแม่งเต้นอีกแล้ว
มาเกิดขึ้นสนามเฮ้ย เราจะเข้าเนี่ย
เลยห้าสิบเจ็ดวิเนี่ยหนึ่งนาทีประมาณนั้น
เอาหัวเทมมาเลย ไม่ เออต้องป้องกันโกไอออฟมันไม่ช่วยแน่นอนไอออฟมันเอ๋ออยู่
อ๋อมึงมึงมึงไปเลยมึงอย่ามาไม่เล่นโกเลย
เออ อย่าเตะอย่าเตะใส่หน้ากู
อ้าวติดเข้าตัวตัวเอง
จะเตะกลับหลังของเธอกดคลิกซ้าย
อ่ามึงเป็นเป็นปลากลายเป็นรูปปั้นอีกรอบจ้ะ
ไอไอออฟมึงไปหาทีมไอวานเลยไม่ต้องมาทีมกู
นี่มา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 
มึงอย่าเป็นโกมึงอย่าเป็นโก
เอกหน้า
มามามา มามา
ดึงมาถึงดึง
ปัง เอือ
เนี่ย
หมดเวลาพอดี
โอ้เวลา เออ
โอ้ไม่ทำไมโอ้ไม่นะไม่
เออ เออ ไปอยู่โกอ่ะ
ไอออฟไอออฟมึงอย่าเอ๋ยครั้งนี้นะอย่าเอ๋ยนะ อย่าเต้นอย่าเต้นเหมือนเด็ก
ต้องทีมเวิร์กแล้วอะมึงไม่ได้ ไม่โดน
ไป ตามมา
เฮ้ย
ปัง
เอ้ยเอ้ย
ไม่เอา
เอ้ย เออ
โดนคู่ ไม่ไม่
ปัง ส่งมา
เออ
อยู่
เออ
เตะไม่ได้
กูไอ้ปอไอ้ไอ้เอ่อออฟเห็นเห็นไอ้วานเป็นไอ้ออฟ
อะจริง
มึงไม่กัดโกละ
ไม่เหมือนกันเลย
อืม
แต่ว่ามันสีแดงกับสีฟ้า
ไอ้กูกูดูตรงหัวกูไม่ได้ดูตรงเสื้อสีเสื้อ
อะไร
แต่มึงดูหัวกูไม่ได้เพราะกูไม่มีหัว
ทีมเวิร์ก ส่งมา
อ้าว
อ้าว
เอ๊ะล่ะ
ใครชนะวะ เสมอกันวะ
เสมอ
ไม่เราแบบ